ว่าการเป็นยมทูตตรงนั้นไม่ใช่มีความสุขนะเอ้าทำไม เพราะ ยมทูตก็คล้ายๆกับพัสดีเรือนจำ ถึงเวลาหนึ่งเขาก็ไปอยู่กับนักโทษนะครับ ถึงเวลาหนึ่งก็กลับบ้าน ตอนที่อยู่กับนักโทษเขามีความสุขไหมครับ ไม่มีบางทีก็โดนน้ำร้อนๆลวกบางทีเขาบอก แล้วพอกลับบ้านก็เหมือนกับเรากลับไปบ้านพักนี่แหละแล้วมันมีความสุขไหมล่ะเราเล่าให้ฟัง มันก็จริงนะที่ ถูกน้ำร้อนลวกกระเด็นมาใส่ไม่ไหว ไม่ไปดีกว่า นั้นมันอยู่ที่ ศีลห้าแล้วก็ อริยสัจสี่ พรหมวิหารสี่ ไปดูนะครับ มีเมตตาเยอะๆนะ ถ้าอยากเกิดเป็นเทวดานางฟ้าสวยๆงามมีเมตตาเยอะๆพรหมวิหารสี่เมตตากรุณาเมตตาอุเบกขา แล้วก็ ทุกอย่าง ล้วนแล้วแต่ไม่เที่ยงเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ท่องคำนี้ไว้บ่อยๆครับ เราจะให้อภัยคน เขามาด่าเราเราก็เมตตาเขาสงสารเขาเนาะทำไมเขาเป็นคนอย่างนี้เขาขี้ตะหนีทำไมเขาเป็นเหนียวเขาเป็นอย่างนี้เอง ครับเขาเขียนให้หมดแล้วคนตะหนีตายไปจะเป็นอะไรคนชอบทำร้าย ฆ่าสัตว์แต่ชีวิตตายไปเป็นอะไร เราเขียนให้หมดแล้วนะครับแต่เรายังไปทำอีกมันก็จะเป็นอย่างนั้นไปตามนั้นจริงๆครับ จริงตามนั้นทุกอย่างครับ
ค่ะ แล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายวันนี้ค่ะท่านแม่ทัพค่ะบังเอิญว่าที่กิ๊กแจ้งกับทางคุณสิริพงษ์ไปกิ๊กก็บอกว่า อยากให้ท่านแม่ทัพพาพวกเราอุทิศส่วนกุศลแผ่เมตตาแม่ทัพท่านแม่ทัพจะสะดวกไหมคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ ก็ขอให้เราระลึก สิ่งที่เราคุยกันวันนี้ใครที่คิดดีทำดีเราฟังตรงนี้ขอให้ คุณงามความดีที่เรา ได้พูดกันวันนี้เนี่ย ได้น้อมนำหลักคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรากลุ่มเรานี้เขาเรียกว่า เป็นกลุ่ม คิดดีถึงได้มาเข้าฟังในกลุ่มนี้นะครับ ขอบุญกุศลที่พวกเราได้ร่วมกันทำสนทนาธรรมครั้งนี้ ได้บ้างมากน้อย น้อยบ้างมากบ้างก็ ขึ้นอยู่กับปัญญาธรรมของแต่ละท่าน แต่ก็แน่นอนว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นหรือ ต่อยอดให้พวกเราที่จะ อย่างน้อยเราก็บุญมาอยู่ในกลุ่มที่ คบบัณฑิต ก็คือพากันไป คุยในเรื่องที่ดี นะครับวันนี้เราพวกเราคุยกันในเรื่องที่ดี มีเมตตากับเพื่อนมนุษย์ทั้งหลาย แล้วก็หลังจากนี้ขอให้ทุกท่านได้ระลึก คุณธรรมคุณงามความดีแล้วก็อยู่ในศีลในธรรมก็อย่าประมาทในการใช้ชีวิต ให้เริ่มทำความดีตั้งแต่บัดนี้ตื่นเช้ามาใส่บาตรพระพุทธเจ้าพูดเสมอว่า ทำในสิ่งที่คนอื่นทำได้ยากนั้นน่ะ มันก็จะประสบความสำเร็จคนที่ตื่นมาเช้าๆอาจจะลำบากนิดนึงไม่ได้ใส่บาตร แล้วก็แผ่เมตตากรวดน้ำแล้วก็ทำในสิ่งเห็นคนเจ็บคนป่วย5 บาท 10 บาท ให้ทานศีลภาวนา นะครับสิ่งเหล่านี้มันก็จะครบถ้วนจะส่งผลให้พวกเราได้ ครอบครัวนั้นบุญกุศลจะส่งให้เราภพนี้ ส่วนหนึ่ง แล้วก็ส่งไปภพหน้าเกิดในภพภูมิที่ดี นะครับสิ่งไหนที่มันมีกรรมเวรมาตั้งแต่ภพชาติก่อนให้มันแสดงให้หมดไปในชาตินี้ เราก็ปล่อยไปถือว่าเป็นกรรมเก่าเราก็อย่าไปยึดติดอย่าไป โทษตัวเองหรือว่ามันมีมาแต่ปางชาติปางก่อน เราก็ตั้งใจทำดีที่สุดในภพชาตินี้แล้วก็ ขอให้ทุกท่าน ได้ พัฒนาบุญเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่เราได้ มีก็ขอให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับขอให้บุญกุศลที่เราร่วมทำวันนี้ประสบความสุขความเจริญ พบแต่สิ่งที่ดีกัลยาณมิตรที่ดี ครอบครัวมีความสุขความเจริญตลอดไปนะครับ
โอ้สาธุสาธุสาธุค่ะและกิ๊กก็ขออนุญาต
พูดยาวเลย
ท่านแม่ทัพมีอะไรอยากจะพูดอีกไหมคะ กิ๊กมีเวลาให้ท่านแม่ทัพอีก5 นาทีชอบฟังท่านแม่ทัพพูดค่ะกิ๊กรู้สึกว่าวันนี้ธรรมะที่ท่านแม่ทัพให้ค่ะเป็นอะไรที่ฟังง่ายแล้วก็สามารถนำไปปฏิบัติได้เลยทานศีลภาวนาคำสอนของพระพุทธองค์กิ๊กรู้สึกว่าท่านแม่ทัพก็เพียรประพฤติปฏิบัติตลอดมันเป็นกำลังใจมากๆเลยนะคะ ยิ่งประโยคนี้ที่ชอบมากเลย ทำในสิ่งที่คนอื่นทำได้ยากมันเป็นกำลังใจมากเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำดีคิดดีพูดดีการรักษาศีลห้าการเจริญภาวนาทุกอย่างเนี่ยประโยคนี้มันเป็นกำลังใจให้กับกิ๊กมากจริงๆต้องขอบคุณธรรมะจากท่านแม่ทัพมากๆค่ะในช่วงนี้มีเวลาอีก5 นาทีค่ะกิ๊กอยากให้เวลาให้พวกเราได้มีโอกาสได้อยู่กับท่านแม่ทัพแม้จะเป็น5 นาทีสุดท้ายนะคะแต่รู้สึกว่าได้รับฟังแม่ทัพแล้วมีความสุขมากแม่ทัพมีอะไรอยากจะฝากให้พวกเราอีกสักนิดไหมคะ ขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ
ท่านที่อยู่ในกลุ่มนี้คิดถูกแล้วครับ พวกเราอยู่ในกลุ่มที่ถูกต้องแล้วครับ ซึ่งหาได้ยาก คนทั่วโลกนี่ มีแค่เศษดินปลายเล็บเท่านั้นตามที่ครูบาอาจารย์ท่านได้พูดไว้ ที่จะเข้าสู่กระแสธรรม ขอให้ ประคับประคองนี้ไปแล้วก็ ทำจะไปอ่านอย่างเดียวครับ ปฏิบัติตื่นใส่บาตร สวดมนต์ทำวัดเช้านิดๆหน่อยๆแล้วก็ไปทำงาน มีโอกาสนั่งสมาธิแผ่เมตตานั่งบ้างน้อยบ้าง แล้วก็คิดดีทำดี นะครับ มรรคมีองค์แปด หนทางไปสู่นิพพาน ท่านก็บอกแล้ว ก็ไปศึกษาบ้างก็ทำได้ไหม ก็มันยากไงครับเพราะมันยากยังไงมันถึงคนไปเป็นเทวดาน้อย ถ้าง่ายเขาไปกันหมดแล้ว นรกเนี่ย คนล้นนะครับ ทั้งนั้นแหละครับไปดู ครับที่ว่าใส่สูทผูกไทนั่นแหละครับ แม้กระทั่งพระสงฆ์ก็ตาม เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นที่เราต้องไปห่มเหลืองอะไรหรอกครับมนุษย์นี่แหละครับอยู่ที่จิตใจเรา คิดดีทำดีมีเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์คุณก็บวชในคาบของฆราวาสแล้วล่ะ พวกเราที่อยู่ในกลุ่มนี้ขอให้ เป็นพหูสูตรฟังให้เยอะๆแล้วก็ ไปปฏิบัตินะครับไปปฏิบัติแล้วจะรู้เองว่า แล้วสิ่งที่อยู่รอบข้างเราสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมาหาพวกเราเองเมื่อถึงเวลา ครับเมื่อถึงเวลาท่าน เป็นผู้บริสุทธิ์แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะมาหาเอง นะครับ อันนี้คือยืนยันว่า มีจริงครับว่าปาฏิหาริย์มีจริง ถ้าท่านใด ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ทั้งภายนอกและภายในใสบริสุทธิ์แล้วนี่ แค่นะโมเฉยๆนี่ดังไปถึงสวรรค์ชั้นที่6นะโมสามจบนั้นแหละเขารู้ว่าใครสวดมนต์ ครับ เขารู้ด้วยว่าคุณชื่อนี้ชื่อนี้สวดมนต์แล้วเทวดาก็สาธุ นี่ครับก็คือสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องจริง ก็ ขอฝากให้ทุกคน ตั้งใจทำคุณงามความดี อยู่ในศีลในธรรมครอบครัวท่านก็จะมีความสุขไปจนถึงลูกหลานด้วยครับขอให้ฝากสั่งสอนลูกหลานให้ มีศีลธรรมในหัวใจและลูกหลานและเป็นคนดี ด้วย ขอบคุณมากนะครับวันนี้
ค่ะท่านแม่ทัพค่ะที่ขออนุญาตเป็นตัวแทนนะคะขอกราบขอบพระคุณความเสียสละของทหารหาญทุกๆท่านขอบพระคุณความเสียสละของท่านแม่ทัพแล้วก็ทุกทหารหาญทุกคนที่ดูแลปกป้องอธิปไตยของประเทศไทยนะคะแล้วก็ทำให้พวกเราคนไทยทุกคนเนี่ยอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะคะ ก็สุดท้ายนี้ที่ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆในสากลโลกรวมถึงบุญบารมีที่ท่านแม่ทัพแล้วก็ต้องบอกว่าพวกเราทุกคนได้ทำมาดีแล้วนะคะจงมารวมกันเป็นตบะเดชะพลวะปัจจัยส่งผลให้ท่านแม่ทัพนะคะมีความเจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปได้มีโอกาสสั่งสมบารมียิ่งยิ่งขึ้นไปในทุกอัตภาพจนกว่าจะเดินทางสู่ความพ้นทุกข์คือมรรคผลนิพพานตามความตั้งใจของท่านแม่ทัพด้วยเทอญ
สาธุ
สาธุสาธุ
ขอบคุณครับ
ค่ะค่ะขอบพระคุณท่านแม่ทัพเป็นอย่างสูงสำหรับวันนี้จริงๆนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะแล้วก็พวกเราทุกคนเป็นกำลังใจให้ทหารหาญทุกๆท่านนะคะทุกคนบอกว่าสู้ๆเป็นกำลังใจให้ท่านแม่ทัพกราบขอบพระคุณจากหัวใจจริงๆค่ะพวกเราอยู่แนวหลังขอส่งใจให้ท่านแม่ทัพแล้วก็ทหารหาญทุกๆท่านด้วยนะคะไม่ว่าจะอยู่ในภาคส่วนใดค่ะทุกท่านคือผู้มีพระคุณของพวกเราค่ะและพวกเราก็ตั้งใจจะทำหน้าที่ของเราอย่างเต็มกำลังความสามารถเพื่อเป็นกำลังใจตอบแทนความรักความปรารถนาดีความเสียสละที่ทหารหาญทุกคนมอบให้กับพวกเราคนไทยทุกคนนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับทุกท่านครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ